หลายปีมานี้นะครับ Mazda กลายเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในตลาด จากการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมถึงการปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบรถของตัวเอง จากรถธรรมดาที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับให้กลายเป็นรถแบบพรีเมียม และแน่นอนครับในช่วงมือขึ้นแบบนี้ Mazda ก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง มาดูเทคโนโลยี Skyactiv ในอนาคตกันครับ Mazda Motor Corporation ประกาศพัฒนาเทคโนโลยีและก็ผลิตภัณฑ์ ตามวิสัยทัศน์ Sustainable Zoom Zoom สองพันสามสิบ รวมถึงกลยุทธ์ Building Block Strategy เริ่มจากการพัฒนาเทคโนโลยี Skyactiv ไปเมื่อปี สองพันเจ็ด เพื่อปรับปรุงเครื่องยนต์สันดาปภายใน ต่อมานะครับก็เพิ่มเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าพื้นฐาน เข้ามาใน Building Block ชิ้นแรก ซึ่งนำมาใช้ในรถยนต์ Mazda ได้หลายรุ่น และแพลตฟอร์มนี้นะครับก็ได้กลายเป็นองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี ที่ใช้พัฒนารถยนต์ Mazda มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ครับ ปัจจุบันนะครับ Mazda กำลังเดินหน้าพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปภายในให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ รวมถึงเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์ม Skyactiv Multi Solution Scalable Architecture ที่ใช้ ที พี ยู นะครับ ย่อมาจาก Transverse Power Unit หรือการวางเครื่องตามแนวขวางในรถยนต์ขนาดเล็ก และ แอล พี ยู ที่ย่อมาจาก Longitudinal Power Unit หรือการวางเครื่องตามแนวยาวในรถยนต์ขนาดใหญ่ ซึ่งจากแพลตฟอร์มนี้นะครับทำให้สามารถพัฒนารถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าได้หลากหลายรูปแบบยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ Mazda จะเปิดตัวแพลตฟอร์ม อี วี ที่มีชื่อว่า Skyactiv อี วี Scalable Architecture ภายในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับรถยนต์ อี วี หลายขนาดและก็หลายรูปแบบตัวถังนะครับ พร้อมปรับปรุงกระบวนการพัฒนารถยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง ตามแนวทาง Common Architecture Bundle Planning และ Model Based Development เพื่อเตรียมการสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่ง Mazda เนี่ยจะแนะนำรถยนต์ภายใต้แพลตฟอร์ม Skyactiv Multi Solution Scalable Architecture ในตลาดหลัก ทั้งญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกา จีน และภูมิภาคอาเซียน ระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยจะประกอบด้วยรถยนต์ไฮบริด ห้า รุ่น Plug-in Hybrid ห้า รุ่น และ อี วี สาม รุ่นครับ ส่วนอีกหลายรุ่นที่พัฒนาภายใต้แพลตฟอร์ม Skyactiv Scalable อี วี Architecture จะออกสู่ตลาดระหว่างปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ จากแผนการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับ Mazda คาดว่าจะมีสัดส่วนของรถยนต์ อี วี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ ตามกลยุทธ์ Building Block Strategy Mazda ยังส่งเสริมเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับ เพื่อสร้างสังคมที่ไร้อุบัติเหตุ โดยกำลังพัฒนาระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ที่ใช้มนุษย์เป็นศูนย์กลาง หรือ Mazda Copilot Concept สำหรับรถยนต์ Mazda รุ่นใหม่ Mazda Copilot ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราเรียกว่า Mazda Copilot หนึ่งจุดศูนย์ จะตรวจจับพฤติกรรมของผู้ขับขี่ตลอดเวลาครับ เมื่อพบว่าสภาพร่างกายของผู้ขับขี่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างกระทันหัน ระบบจะเปลี่ยนไปใช้โหมดขับเคลื่อนอัตโนมัติ เพื่อนำรถเข้าจอดในที่ปลอดภัย และหยุดรถโดยทันที จะถูกติดตั้งในรถยนต์ที่มีตัวถังขนาดใหญ่ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปครับ สุดท้ายนะครับ Mazda มีแผนจะผลักดันการพัฒนาเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ขั้นพื้นฐาน ให้สามารถรองรับการให้บริการระบบขนส่ง ที่เชื่อมต่อทุกเส้นทาง หรือ Mobility as a Service และอัปเดตฟังก์ชันรถยนต์แบบ Over the Air โดยจะผลักดันการพัฒนาเจเนอเรชันถัดไปของรถไฟฟ้า ให้สามารถประมวลผลข้อมูลจากภายใน และภายนอกได้รวดเร็วมากขึ้น วิสัยทัศน์ระยะยาวของ Sustainable Zoom Zoom สองพันสามสิบ เนี่ย ตั้งอยู่บนพื้นฐาน สาม องค์ประกอบครับ ได้แก่ หนึ่ง ครับ เพื่อโลก สอง เพื่อสังคม และ สาม เพื่อผู้คน ตามปรัชญาการพัฒนาที่เน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลาง นำไปสู่เป้าหมายในอนาคต นั่นคือการลดอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นศูนย์นั่นเองครับ